ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปของหยกแล้วนะครับ น้องขึ้นมา หมาอยากขึ้นมาด้วยอึ๊บ สวัสดีค่ะ หนูชื่อสโน คลิปนี้หยกไม่ได้ทำขนมนะครับ ที่หยกมา reaction กันหยกเพิ่งเห็นคลิปนี้สัก เพิ่งเห็นแบบที่จะเปิดดูเต็มๆเนี่ยเพิ่งครั้งนี้แหละเพราะดูเห็นไฮไลท์แวบๆหลายทีละ มาเริ่มจากมันชื่อซีรีส์นับนับสิบจะจูบนะ แต่หยกอะสนใจซีรีส์นี้เพราะนี่เลย Uppoompat หยกติดตามเขาทั้งในใน Instagram แล้วก็ใน YouTube อะ นานและหยกชอบ attitude แล้วก็วิธีการแต่งตัวอะไรของน้องอัพ นักเรียนอังกฤษ เรามาดูกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับ
เปิดเสียงมา อ้าวแป๊บหนึ่งนะ โทษที
นิยายชื่อดังบนเว็บไซต์ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก สู่ผลงานซีรีส์ที่จะออกมากระชากใจสาววายทั่วประเทศ ให้ได้ฟิน จิ้นไปกับคินและน้ำชาในรักหมดใจในวิศวะ
ดูเต็มพร้อมกันเลยหยกเพิ่งยังดูเต็ม
Bad Engineer The Series เร็วๆนี้ทางช่องสิบ
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแกแล้วจีน ถ้าแกดังอ่ะสำนักพิมพ์ก็จะดังไปด้วยมีแต่ได้กับได้
แล้วนิยายแฟนตาซีสยองขวัญเรื่องใหม่ที่ผมส่งให้บัวเป็นไงบ้างครับ
เล่นเป็นนักเขียนเหรอ
พี่ตัดสินใจแล้ว เราจะให้จีนเขียนนิยายวายให้พี่อีกหนึ่งเล่ม
ฮะ
นะจีนนะ
เป็นอารมณ์แบบซีรีส์ซ้อนซีรีส์มั้ง
ไม่เอาแล้วครับพี่บัว
ตอนนี้
แต่อัพหล่อมากนะ
นิยายวาย กำลังดังนะ แล้วก็กำลังจะได้ทำซีรีส์ด้วย
แต่ผมไม่ถนัดนะครับ
อืมถือช่วยกันแล้วกันนะ นี่เป็นคำสั่ง
แต่พี่บัว
เทเลโฟน อ่าใช่ไฟล์ เอ สอง เอ สาม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงเอ้ยจีน พี่ขอฉาก เอ็ม ซี อ่ะแซ่บๆเลยนะ ไปไปไปได้แล้วไปได้แล้ว
หล่อเนาะ
อาคนต่อไป หมายเลขที่แปดเข้ามาเลยจ้า
casting โอ้โหเปิดตัวหล่อมาก นพเก้าใช่ป่ะ อีกไม่เคยดูซีรีส์ที่เขาเล่นนะ เคยดูแค่ไฮไลท์ แต่โคตรหล่อเลย
โอ้ยเชี่ยหล่อสัตว์อะพี่ดูดิ ผมนับสิบอายุ ยี่สิบ ปี เรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศปีสองมาแคสบทจริงครับ พี่หน่อยครับ ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
นับสิบดูแพงอ่ะ แต่นี่ดูคือ
มึงจะไปไหน
โหน่าดูเหวอจริงเว้ย
รอยที่กูทำไว้กับมึงอะ เป็นสิ่งที่เตือนมึงว่า มึงอะ เป็นของกู
เป็นของกู โห เนี่ยจูบได้จูบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะครับผมว่า
ฟินมากแม่ปังปุริเย่
ขอบคุณครับ
โอ้ยชอบเสียงเมื่อกี้ขอบคุณครับ
มึงจำไอ้นับสิบที่ไป cast ซีรีส์มึงวันนั้นได้ปะวะ
เออทำไมวะ สวัสดีครับคุณจีน เฮ้ย
อืม
มันมาได้ไงวะ
คอนโดมึงอะมีสามห้องนอนใช่ไหม
ไม่ ศาสตร์จะพูดไม่จบเลย แค่มึงคิดอะกูก็ได้ยินหมดละ
แค่เดือนเดียวนะมึงอะนะนะมึงนะแค่เดือนเดียว
ห้องมึงอยู่นี่อยู่ได้ก็อยู่ไป รับขนมมาตอนเช้าไหมครับ แยงคุณภูเลยนะเอาทั้งภูเขาเลย
อืมเยี่ยม
ที่มึงบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับบทจะถามกูอะ ผมจะขอให้คุณจีนอะช่วยไปคู่ซ้อมบทให้กับผมหน่อยได้ไหมครับ คู่ซ้อมเนี่ยนะ ที่มึงจะทำอะไร คือซ้อมบทไงครับ แต่นี่มันบทจูบนะ ไม่ได้เหรอครับ งั้นไม่ต้องก็ได้ครับ
อืมงอน
เออ จะจูบก็รีบๆจูบจูบเลย
น่ารักอ่ะ
ในบทคุณจีนต้องตกใจนะครับ แต่ตอนเนี้ยคุณจีนหลับตาก็ได้นะ
เยอะ
โอ้ยคัดโอ้ยจูบสักทีสิโว้ยนี่ถ่ายซีรีส์วายนะมันต้องจูบมันต้องดูดเดิม
ทำไมอ่ะ นับสิบเขินเราเหรอ
หึงหึงหึง
นี่พี่จีนชอบสิบเหรอทั้งทที่พี่รู้ว่าเอ๋ยชอบสิบร้ายเหมือนกันนะเนี่ยพี่จีนอ่ะ
กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยครับเมื่อมีภาพหลุดนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดังที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้กับนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์ของเรื่องมีความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันครับทำเอาแฟนๆซีรีส์ต่างแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จนทวิตติดอันดับหนึ่งกันไปเลย
ดูรู้เลยตัวร้าย โคตรจริงเลย
ผมว่าพี่ต้องเลิกยุ่งกับไอ้นับสิบอะ แบบจริงจังอะ พี่เข้าใจใช่ไหมว่ามันส่งผลกระทบต่อซีรีส์มากเลยนะเว้ยพี่ แต่ว่าผมขอนะพี่ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่านี้ แล้ว สรุปพี่กับไอ้นับสิบคบกันจริงปะเนี่ย มึงเก็บของแล้วออกไปจากห้องกู คุณจีน สรุปมึงจะไปไหม
ซีนอารมณ์อ่ะ
ได้
กูไปเอง
ถ้ามึงไม่ไป กูไปเอง
โคตรหล่อ เฮ้ยแล้วเราเชื่อเราขนลุกเลยอ่ะ
มึงคิดว่ากูจะเชื่อคนที่มันหลอกกูมาตลอดเหรอ ผมไม่ได้ขอให้คุณจีนเชื่อผมตอนนี้ นี่มึงสนุกมากเหรอที่มาหลอกกูอะ
ร้องไห้ ชอบฉากป้อนป๊อกกี้จังเลย
หรือว่าคุณจีนไม่เคยจูบกับใครมาก่อนงั้นเลยเหรอ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมั้ง ขอบคุณที่มาส่งนะครับ คุณผู้ปกครอง อย่ากวนตีน แต่มาทำไมอีก ผมชอบคุณจีน
เชี่ย พูดไม่เพราะ
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ เมื่อกี้กูไปลูบหัวหมามา เนี่ยมึงจูบกับหมาแล้ว ถ้างั้น จูบกับหมาด้วยกันนะครับ
ถ้างั้นจูบกับหมาด้วยกันนะครับ
ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมเมื่อไหร่ ค่อยบอกชอบผมก็ได้
Coming soon โอ้ปีหน้าเลยเหรอ สองพันยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวก่อน
การทั่วไปสามารถรับชม
ไปเกิดมันดัง น่ารักมากเลยอ่ะแบบ พูดไงดีอ่ะ อัพหล่อเนาะ น้องอัพหล่อแบบหล่อกว่าที่เราเห็นใน ช่อง YouTube ของเขาอ่ะนี่เดี๋ยวขึ้นเว้ยไปกดติดตามอัพนะช่อง Uppoompat นะ เขาน่ารักก็อย่างว่าเขาเล่นได้ดีอ่ะเล่นเป็นจีนใช่ป่ะเป็นเหมือนเป็นนักเขียนอ่ะเป็นแบบเด็กเรียนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เราติดตามดูนพเก้าไม่ต้องพูดถึงน้องเก้าอยู่เคยเห็นซีรีส์เขายังไม่เคยดูเต็มๆนะดูที่เป็นไฮไลท์หลายๆเรื่องที่เขาเล่นอ่ะ ในเรื่องที่เขาเล่นหลายๆไฮไลท์อ่ะเขาเล่นดีอยู่แล้วดังนั้นหยกเชื่อว่ามันน่าจะดีอ่ะแล้วก็มีแก๊กความน่ารักน่ารักหลายๆอย่างหยกเชื่อว่าแบบแฟนแฟนซีรีส์วายอ่ะต้องจิ้นกันสุด แล้วก็ พูดไงดีอ่ะ คงเป็นกระแสดังมากๆแน่ๆในปีหน้าลองไปดูกันครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะ นับสิบจะจูบแล้วก็ไปติดตามช่อง ของหยกด้วยอย่าลืมแล้วก็ที่สำคัญเลยช่อง Uppoompat ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าอยากให้ไปดูกันอยากให้มันมาถึงปีหน้าเร็วๆอ่ะอยากดูซีรีส์เต็มๆแล้วว่ามันจะสนุกแค่ไหนมันต้องฟินมากแน่ๆเลยแต่เห็นแก๊กหลายแก๊กที่มันน่ารักน่ารักอ่ะแต่ก็แบบรู้แล้วใครเป็นตัวร้ายแม่งดูแล้วลมขึ้นไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย